คนที่มาเล่น Facebook ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ก็จะใช้คำว่ามาเล่นนะครับ มาเล่นก็คือมาใช้เวลากับ Facebook ในการที่จะไถฟีด ดูนั่นดูนี่นะครับ เสพความบันเทิงบ้าง ดูเพื่อความรู้บ้าง มาหาเพื่อนใหม่บ้าง มาสร้างเครือข่ายใน Facebook บ้าง หรือว่าเป็นช่องทางการประชาสัมพันธ์ตัวเอง ประชาสัมพันธ์ร้านค้า ร้านอาหาร สถานประกอบการ หน่วยงานราชการ เขาก็จะมี Facebook อะไรต่างๆ นะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกว่าแต่ก่อนเนี่ย Facebook มันก็จะทำหน้าที่เป็นเหมือนกับไดอารี่ส่วนตัวนะครับ ที่บันทึกสิ่งที่เป็นข้อมูลส่วนตัวของเรานะครับ บันทึกความทรงจำของเราเป็น memory ส่วนตัวอย่างเงี้ย บันทึกความทรงจำว่าเราทำอะไรไว้บ้าง เราก็บันทึกบันทึกบันทึกไว้ ไปที่ไหนอะไรก็บันทึกไว้นะครับ แล้วเขาก็จะมีการย้อนเวลาให้เราด้วยนะครับว่า 1 ปีที่แล้ว 3 ปีที่แล้ว 5 ปีที่แล้ว 10 ปีที่แล้วคุณทำอะไรนะครับ แล้วก็ให้เทียบกันดูระหว่างปีนั้นกับปีนี้นะครับ ว่ามีความแตกต่างกันยังไงนะครับ ก็เล่นประมาณนั้น แล้วก็หาเพื่อนกันอยู่ว่าใครมีเพื่อนมากกว่ากัน ใครมีเพื่อนน้อยกว่ากัน คนบางทีก็ไม่ได้อยากจะได้เพื่อนอะไรเท่าไหร่ ก็มีเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีความตื่นเต้นอะไรมากไปกว่านี้ เพราะสมัยแต่ก่อนมันลงแค่รูปภาพได้อย่างเดียวนะครับ ลงวิดีโอก็เพิ่งจะมาลงได้ทีหลังนะครับ ทีหลังเขาก็หลังจากที่ลง Facebook เป็นภาพนิ่งอย่างเดียว เขาก็เปิดโอกาสให้อัปโหลดวิดีโอได้นะครับ ปัจจุบันนี้มันก็ทำได้หมดทุกอย่างและทั้งภาพนิ่งทั้งวิดีโอเนาะ แต่ก่อนเราใช้คำว่าเล่น เรามาเล่น Facebook แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่นะครับ เราไม่ได้มาเล่น Facebook เพียงอย่างเดียว โอเคนะครับ สำหรับคนที่เหมือนกับว่าไม่ได้มาเปิดโหมดมืออาชีพ เป็นคนดูอย่างเดียว เป็นคนชมอย่างเดียวก็มีอยู่นะครับ อันนี้ก็ใช้คำว่าเล่นเฟซมาตรวจเช็คข่าวสารบ้านเมือง มาดูข่าวคราวความเคลื่อนไหวของใครต่อใคร ก็ดูได้นะครับ ข่าวที่เป็นทางการก็มี สำนักข่าวเขาก็มี Facebook นะครับ เขาก็เป็นทางการก็มี เพราะฉะนั้นส่วนตัวส่วนช่องของใครของมัน เฉพาะทางสาขาอาชีพเขาก็มีของเขานะครับ ก็ใช้ Facebook นี่เป็นสื่อกลางในการที่จะสื่อสารออกไป อันนี้ก็เป็นการพัฒนาจากการเล่น Facebook ธรรมดานะครับ ขึ้นมาเป็นสื่อนะครับ มาเป็นสื่อในการเผยแพร่ข่าวข้อมูลข่าวสารต่างๆ และปัจจุบันเนี้ยนอกจากจะเป็นช่องทางในการสื่อสารธรรมดานะครับ ข่าวสารธรรมดาแล้วกลายเป็นอาชีพ ปัจจุบันนี้จะใช้คำว่าเล่นไม่ได้นะครับ จะใช้คำว่ามาเล่น Facebook ไม่ได้ ก็ต้องเรียกว่ามาทำอาชีพ Facebook นะครับ มา เขาเรียกว่าอะไร มาใช้คำว่าทำอาชีพเป็นครีเอเตอร์ Facebook นะ ใช้คำว่าทำอาชีพเป็นครีเอเตอร์ Facebook เพราะว่าเราเข้ามาเนี่ยเราไม่ได้มาเล่นๆนะครับ เรามาประกอบอาชีพ เรามาทำหน้าที่การงาน เรามาทำงานนะครับ บางคนเนี่ยเขาบอกว่าจะต้องมีเวลาให้กับ Facebook เนี่ยแบบ โอ้ย 100% เลย บางคนก็ใช้เวลาตอนทำงานก็คือทำงานไป ทำงานปกติ ทำงาน routine ทำงานเป็นอาชีพประจำ ทำงานหลัก ทำงานอะไรก็ว่ากันไป ใครเป็นข้าราชการก็ทำ ใครเป็น พนักงานโรงงานก็ทำใครไปทำงานเอกชนทำงานห้างร้านบริษัทค้าขายอะไรก็ทำไปนะครับเขาก็ทำงานประจำอยู่แต่ว่า เขาก็หาเวลาที่จะมาทำอาชีพนี้ด้วยมาทำงานของครีเอเตอร์ด้วยนะครับก็คือนี่แหละงานของครีเอเตอร์อย่างที่เราทำกันเนี่ยก็เรามีความถนัดเรื่องอะไร เรามีความสนใจเรื่องอะไร เราคร่ำหวอดอยู่กับเรื่องอะไร เราก็นำเสนอเขาออกไปนะครับ ก็เป็นข้อมูลข่าวสาร เป็นข้อมูลที่มันเป็นประโยชน์ที่เพื่อนๆมาดูแล้วเขาได้ประโยชน์อะไรจากสิ่งที่เราทำไป และเรามาเปิดโหมดมืออาชีพ ก็มีโอกาสที่จะเข้าถึงรายได้ด้วยนะครับ บางทีก็เป็นรายได้เสริมนะครับทำทำไปทำมาอาจจะกลายเป็นรายได้หลักก็ได้ใครจะไปรู้นะครับ หลายๆคนก็ตอนนี้นะครับมาทำอาชีพเป็นครีเอเตอร์ Facebook ตอนนี้นะครับกลายเป็นผู้ที่มีรายได้หลักจาก Facebook ไปแล้วนะครับ อย่างผมเนี่ยช่วงนี้ก็เลิกงานมาช่วงเย็นๆนะครับ มารอวิ่งออกกำลังกายนะครับ ก็เอากล้องมาด้วยแล้วก็ มาทำหน้าที่มาทำงาน <laughs> ทำงาน Facebook ไปด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับนายจ้างเขาก็ยังไม่ได้ให้สตังค์นะครับ เพราะว่ายังอาจจะกำลังเป็นช่วงฝึกงานอยู่นะครับ แต่พอผ่านโปรแล้ว หรือผ่านโปรไปแล้วเรียบร้อยแล้วก็ผลงานดีเขาอาจจะให้ค่าตอบแทน และเขาอาจจะจ้างเป็นพนักงานประจำของเขาก็ว่าได้นะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ อพอเป็นพนักงานประจำแล้วก็กลายเป็นมีรายได้ประจำเหมือนกับเพื่อนๆคนอื่นๆที่ประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่เราที่ประสบความสำเร็จไปแล้วนะครับ ก็หวังว่าวันนี้เราไม่ได้มาเล่น Facebook แบบเล่นเล่นๆนะครับ เรามาทำงานวันนี้ผมเองก็มาทำงานและผมเชื่อว่าต่อไปเพื่อนๆผมทุกคนก็จะมาทำงานเหมือนกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดพิมพ์คอมเมนต์ ให้กำลังใจกันนะครับกดสติกเกอร์มาก็ยังดี หรือว่าถ้าเห็นว่ามันถูกใจจริง ๆ นะครับ โดนใจมากช่วยแชร์ให้หน่อยนะครับ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ